ตัวเมืองลำปาง
สี่สิบสาม องศาค่ะ ที่อำเภอเมือง
ปัญหาเหล่านี้คือปัญหาที่มาจากเรื่องของโลกร้อน มันมาจากการที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจก มันก็เลยทำให้กระจกเนี่ย เป็นกรอบ แล้วเราอยู่ในห้องกระจกที่ไม่มีแอร์ ตรงนี้มันทำให้โลกมันร้อนขึ้น อันนี้เป็นปัญหาของทั้งโลกถึงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหา โลกร้อนของเรา ประเทศไทยเราก็ประกาศ ท่านนายกได้ไปประกาศว่าเราจะ ต้องการที่ร่วมมือกับทั้งโลกในการแก้ปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ กรมสรรพสามิตเรามีบทบาทสำคัญที่เราจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิตที่มุ่งเน้นสิ่งแวดล้อม นี่คือบทบาทใหม่ของกรมสรรพสามิต วันนี้เราได้เปลี่ยนมาละเป็นการเก็บภาษีตามการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เราเป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนรถยนต์ อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ เรากำลังมุ่งมั่นที่จะ ทำในเรื่องของพลาสติกชีวภาพที่เอาเอทานอลมาผลิตพลาสติก จะเกิดประโยชน์กับคนไทยผลิตเอทานอลมาจากสินค้าเกษตร แล้วเราสามารถมาทำพลาสติก ซึ่งเป็นที่ต้องการของโลกก็คือสินค้าที่รักโลก เรากำลังทำในเรื่องของภาษีคาร์บอน ซึ่งตอนนี้หลายประเทศได้เริ่มนำมาใช้แล้วนะครับ ในยุโรปขณะนี้เนี่ยกำลังจะเก็บค่าธรรมเนียมในการส่งสินค้าไปที่ยุโรป โดยจะต้องมีการรายงานการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และจะต้องมาเสียค่าธรรมเนียมที่พรมแดนต้องถูกเก็บค่าธรรมเนียมถ้าปล่อยเกิน ที่ยุโรปกำหนด อันนี้เรียกว่าโครงการ ซี แบม Carbon Border Adjustment Mechanism ตรงนี้แหละสรรพสามิตเราถึงต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนในเรื่องของการเก็บภาษีคาร์บอน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะช่วยก็คือทำให้ลดปัญหาโลกร้อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันนี้นะครับเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยและก๊าซเรือนกระจกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านตันคาร์บอน ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากน้ำมันยานยนต์การขนส่ง ซึ่งกรมสรรพสามิตเราเก็บภาษีเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยทำให้ปัญหาที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อน มันดียิ่งขึ้น ปัญหาโลกร้อนเนี่ย เราปล่อยให้เป็นปัญหาของคนอื่น แก้ไม่ได้ เราต้องแก้ที่ตัวเราเอง และกรมสรรพสามิตเราสามารถที่จะเป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยภาษีสรรพสามิตที่มุ่งเน้นสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนมาช่วยกันนะครับ